การสัมมนาการรวมพระภิกษุสงฆ์ในภาค สิบสอง ภาค สิบสาม จำนวนพันพันรูป เป็นโครงการที่ดีมาก มันดังคำฝันของพระเดชพระคุณว่า พุทธบุตรต้องมีหนึ่งเดียว เหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์มีเพียงแค่หนึ่งเดียว สำหรับในการสัมมนา พระพุทธศาสนาในวันนี้พูดก็เหมือนเป็นการเยินยอ แต่ว่าเป็นความจริงการสัมมนาการรวมพระภิกษุสงฆ์ในภาค สิบสอง ภาค สิบสาม จำนวนพันพันรูป เป็นโครงการที่ดีมาก มันดังคำฝันของพระเดชพระคุณว่า พุทธบุตรต้องมีหนึ่งเดียว เหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์มีเพียงแค่หนึ่งเดียวกับผมในฐานะที่ได้อุปสมบทมาพรรษาก็เกือบเกือบหกสิบพรรษาแล้วเหมือนกันครับ ดีใจที่มีการสัมมนาในครั้งนี้เกิดขึ้น เพื่อนสหธรรมิก ที่รู้จักมักคุ้นกันจากจังหวัดระยองบ้างจังหวัดตราดบ้างหลายจังหวัด แล้วก็มีโอกาสได้มาเจอมาเจอกัน แล้วก็ได้มาฟังในสิ่งที่ดีๆก่อให้เห็นถึงความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพระสงฆ์เรา อย่างที่มีคำกรที่นักปราชญ์ท่านเขียนไว้ว่าความสามัคคีพร้อมพักสมัครสมาน ร่วมกันสานร่วมกันสร้างทางสุขสันต์ร่วมกันทำร่วมกันคิดจิตผูกพัน ร่วมทุกวันก็จะซึ้งตึงใจกัน เกิดการสัมมนาก็ก่อให้เกิดความอบอุ่นใจ นะชื่นใจก่อให้เกิดความเจริญมั่นคงต่อพระพุทธศาสนายิ่งขึ้น เรื่องของกฐินสามหมื่นวัด วัดละหนึ่งแสนก็ดี วัดละหนึ่งหมื่นก็ดี ถามว่าเงินหนึ่งแสนเงินหนึ่งหมื่นแม้กระทั่งเงินหนึ่งบาท มีคุณค่ามากมายมหาศาลกับผู้ที่กำลังต้องการ แล้วการที่พระเดชพระคุณมาทอดกฐินสามหมื่นวัด เป็นการแพร่ความสุข เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำได้ก็ต้องอาศัยปัจจัยส่วนหนึ่ง ตลอดจนค่าน้ำค่าไฟ เป็นโครงการที่สุดยอด บางวัดไม่เคยมีใครมาทอดกฐินเลย ต่อมาก็พอมีแต่ละวัดก็ได้เงินในส่วนนี้มาทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมให้พระเณรได้มีโอกาสได้เล่าเรียนตลอดจนถึง ค่าใช้จ่ายต่างๆนานา โครงการนี้มันจะเป็นตำนานที่ก่อให้เกิดการเล่าขานกันตราบนานเท่านาน ซึ่งโครงการเหล่านี้หรือสิ่งเหล่านี้ไม่เคยมีมาในอดีต พระเดชพระคุณได้มาสร้างโครงการนี้ ก็ทำให้ หลายวัดปลื้มปิติ หลวงพ่อธัมมชโยเข้ามาดูแลมาฟื้นฟู มา ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิดจะทำหรือมีคนคิดจะทำแต่ไม่มีปัญญาทำเราจะเห็นได้ว่าหลวงพ่อธัมมชโยนั้นท่านถือว่าเป็นอัจฉริยะบุคคลตั้งแต่เริ่มสร้างวัดพระธรรมกายมาใช้สถานที่ต่างๆนานาวัดพระธรรมกายเมื่อก่อนความรู้สึกว่าโอ้ยทำไมซื้อที่ทำไมมากมายมากมายทำอะไรใหญ่โตมโหฬารแล้วมาเห็นโครงการวันนี้เห็นสถานที่แห่งนี้โอ้มันใหญ่มันอลังการไม่รู้จะพูดคำว่าสุดยอดกี่สุดยอดอัจฉริยะของความคิดและการกระทำหลวงพ่อไม่ได้คิดเปล่าหลวงพ่อทำด้วยทั้งคิดทั้งทำก็ขอให้หลวงพ่อนั้นอยู่นะเป็นลมโพลมใจเป็นที่พึ่งของพระสงฆ์ทั่วประเทศทั่วโลกต่อไปขอให้หลวงพ่อจงมีแต่อายุมั่นฝันยืนอยู่เป็นมิ่งขวัญของพุทธบริษัทต่อไปตราบนานเท่านาน